สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาครับในการรับชมเนื้อหาในคลิปการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้นครับเป็นไงบ้างครับผลการออกสลาก ฮานอยเอ่อ เอารัฐบาลมาออกหรือไงครับผมว่าหกแปดสอง หกสองแปดรัฐบาลหกสองแปดใช่ไหมครับฮานอยนี้หกแปดสองครับรู้สึกว่าตัวเดียวกันเลยนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อแต่เชื่อไหมครับว่า ผมไปสรุปของไอ้เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคลิปไอ้เด่นล่างนะครับเด่นล่างสำหรับคลิปนี้เด่นล่าง ผมไปสรุปไอ้ของไอ้ ดี ที วี นะครับแม่เสียดายครับสรุป ดี ที วี นะครับ ดี ที วี หวยพี Channel นะครับสองตัวล่างวันที่สิบหกวันนี้ครับสามแปดเก้าครับแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดมันไม่ออกมันออกเลขสี่หลักหน่วยนะครับมันออกหกสี่ใช่ไหมครับหกสี่นี่ครับเข้าแค่หลักหน่วยเลขสี่หลักหลักสิบไม่เข้าแต่เผอิญมาดูครับมันมีเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งตัวชุดนี้เก้าหนึ่ง ไปสรุปไอ้ของไอ้หวยรัฐบาลนะครับเก้าหนึ่งไม่มาหวยฮานอยนะครับถ้าหวยฮานอยนี้ได้เฮเลยนะครับก็คงใช้ได้แต่ไม่เป็นไรครับแต่สรุปแล้วของฮานอยเราไม่ถูกนะครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ครับเด่นล่างนะครับวันนี้ขออนุญาตลงสองคลิปคลิปเด่นล่างกับเด่นบนนะครับแล้วเดี๋ยวตั้งหลักนิดนึงครับตั้งหลักนิดนึงหากพ้นช่วงนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ครบเลยนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวเป็นปักหลักด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอใจรอสักครู่นะครับกล้องขอประทานโทษด้วยครับโอเคนะครับที่ได้ลงคลิปไม่ได้เต็มเต็มรูปแบบตอนนี้เราลงได้แค่เด่นล่างเด่นบนเดี๋ยวจะพยายามลงให้เต็มเต็มรูปแบบเร็วๆนี้ครับ โอเคนะครับเราใช้สูตรใหม่ครับเด่นล่างสถิติแปดงวดติดนะครับแปดงวดติด สำหรับฮานอยนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองย้อนไปวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดมีนานี่นะครับใช้ผลการออกสลากงวดวันที่สิบมีนาเราใช้แค่หลักสิบครับคูณสี่เลยครับห้า สี่ ยี่สิบนะครับ ไปบวกหนึ่งคงที่ได้เลขหนึ่งครับบวกเจ็ดเป็นเลขแปด หนึ่งกับแปดมาดูนะครับว่าเด่นล่างเป็นยังไงออกอะไรครับแปดห้าวันที่สิบเอ็ด มีนาออกแปดห้านะครับเลขแปด สูตรเด่นนะครับเลือกเอาอย่างหนึ่งตัวเดียวเออเด่นเด่นล่างไม่เป็นไรครับตัวหรือสองตัวไม่แน่อาจจะฟุกนะครับอาจจะแจ็คพอตนะครับเข้ามาทั้งสองตัวเลยก็ได้นะครับเรามาลองดูนะครับงวดแรกผ่านไปแล้วครับวันที่สิบเอ็ดมีนาถูกต้องครับเป็นงวดแรกงวดที่หนึ่ง งวดต่อมาครับเราคำนวณเลยครับเก้า สี่ สามสิบหก ไปบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นเลขเจ็ดบวกเจ็ดเป็นเลขสี่ เจ็ดกับสี่ครับนี่แหละครับใกล้เคียงครับออกอะไรครับเจ็ดสาม เลขเจ็ดครับเข้ามาในตำแหน่ง สิบล่างโอเคครับสองงวดผ่าน งวดที่สามครับเราเฟ้นหาเด่นล่างครับเราจะได้เป็นเก้า สี่ สามสิบหก บวกหนึ่งเป็นเลขเจ็ดบวกเจ็ดเป็นเลขสี่ เจ็ดกับสี่ครับทีนี้เปลี่ยนแนวครับออกหกสี่เลขสี่ก็เข้ามาหน่วยล่างถูกต้องครับ เป็นงวดที่สามสังเกตนะครับมันจะเข้ามาตัวเดียว ที่แน่ๆถ้าเกิดมันเราชอบจริงๆอาจจะเข้ามาสองตัวนะครับสำหรับสูตรเลขเด่น เด่นบนนี้ก็ตัวเดียวหรือสองตัวนะครับนี่ตามหลักเลยโอเคครับมาดูงวดที่สี่ครับเราได้เป็นเลขหก สี่ ยี่สิบสี่ บวกหนึ่งคงที่เป็นเลขห้าครับถัดไปเจ็ดเป็นเลขสอง ห้ากับสองผลการออกสอง เก้าเลขสองครับเข้ามาสิบล่างถูกต้องครับ ต่อมาครับได้เป็นเลขศูนย์ครับบวกหนึ่งได้เป็นเลขหนึ่งบวกเจ็ดเป็นเลขแปด หนึ่งกับแปด ผลการออกออกหนึ่ง เจ็ดครับแล้วก็เป็นเลขหนึ่งถึงแล้วครับเข้ามาตำแหน่งสิบล่างถูกต้องครับ เป็นงวดที่ห้า มาถึงงวดที่หกครับเราย้อนไปแค่หกงวดนะครับสถิติมันแปดงวดฮานอยวันที่เด่นล่างนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นเลขเก้าถัดไปเจ็ดเป็นเลขหก เก้ากับหกออกเก้า หนึ่งครับเมื่อเย็นเมื่อวานนี้ครับวันนี้ครับวันที่สิบหกนะครับมีนาคมออกเก้า หนึ่ง นี่ครับเด่นล่างมาดูงวดที่สิบเจ็ดมีนาคมครับแปด สี่ สามสิบสอง บวกหนึ่งได้เป็นเลขสามครับบวกเจ็ดได้เป็นเลขศูนย์ สามกับศูนย์ชอบไหมครับ เดี๋ยวผมมาเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับสาม กับศูนย์ วงไว้เลยครับสำหรับเด่นล่างนะครับลองดูเลขศูนย์อาจจะมาดีนะครับมาบ่อย เลขศูนย์เลขสามก็หายไปนานเหมือนกันครับศูนย์กับสาม สามกับศูนย์ลองดูครับไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตามนั้นนะครับพอมันดึงลงมาก็จะมีเลขสามเลขสามออกมาทั้งนี้นี่แล้วก็มีเป็นไปได้ครับเลขศูนย์ก็เข้ามาสองงวดศูนย์กับสามมีสิทธิ์ครับถ้าไม่บนก็ล่างนะครับอย่าลืมครับถ้าไม่บนก็ล่างแต่สำหรับเด่นล่างเรียบร้อยครับงวดนี้เรียบร้อยครับอย่าลืมนะครับท้ายนี้ก็ขอเตือนเหมือนเดิมนะครับก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ